7นะครับ ข้อนี้เป็นข้อที่ 7 นะครับกำหนดให้นะครับ z 10มีค่าเท่ากับ2รูท3และก็ 1 เป็นคู่อันดับนะครับ และ z 12นะครับ4รูท3แล้วก็ลบ6ผลบวกของ z 12บวกกับ z 10มีค่าตรงกับข้อใดนะครับ เอาการบวกจำนวน <laughs> เชิงซ้อนนะครับ เราต้องนำส่วนจริงบวกส่วนจริงจินบวกจินนะครับทีนี้โจทย์เขาให้มานะครับ z 10เท่ากับ2รูท3กับ1 z 12เท่ากับ แล้วก็ลบ6ถ้าเกิดเป็นคู่อันดับ AB อย่างเงี้ยคุณรู้ไหมว่าอะไรคือส่วนจริง
ไม่รู้ รู้
อะไรล่ะ ส่วนจริงคือตัวหน้าส่วนจินคือเพราะฉะนั้น z 12บวก z 10จะได้4รูท3แล้วก็ลบ6บวกด้วย2รูท3แล้วก็1เอาส่วนจริงนะครับผมขอใช้ปากกาสีชมพูนะครับจิ้มลงไปเอาคือ
4 รูท 3กับ
นี่คือส่วนจริงนะครับ โลกของความเป็นจริงของเราต้องเป็นสีชมพูนะครับนี่เอาบวกกันหน่อยครับบวกกันครับ4รูท3บวก2รูท3
4 บวก 2 เป็น
ไม่รู้แหละนะครับอ้าวทีนี้ส่วนจินตภาพนะครับขอให้เป็นสีฟ้าก็แล้วกันลบ6กับลบกับ1นะครับก็นำมาบวกกันครับเป็นลบ6บวก1ปิดวงเล็บเอา4รูท3บวก2รูท3การบวกภายใต้รากที่2นะครับต้องเหมือนกันไหมเหมือนกันนี่ไงรูท3กับรูท3เหมือนไหมครับเหมือนแสดงว่านำตัวเลขมาบวกกันได้เลยครับ4บวก2เป็น6รูท3กับลบ5ตอบนี่ตอบงองูครับหรือข้อ4ครับเรียบร้อยครับ